สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะขอต้อนรับสู่รายการ Fear Channel วันนี้ก็กลับมากับเกม Minecraft อีกแล้วนะครับ ก็ขออภัยนะที่หายห่างหายกันไปนานกับเกมนี้นะ ก็ต้องเออเล่น Far Cry สี่ไปผ่านๆก่อนนะ เพราะว่าช่วงนี้แทบจะไม่ได้แตะ Minecraft เลยนะฮะ แล้วภาคภาคนี้ก็จะไม่มีน้องอยู่นะ เพราะว่าเขาไม่อยู่นะเขาไปไหนก็ไม่รู้แต่ก็ไม่เป็นไรฮะ part นี้เราก็จะมาทำฟาร์มหมูกันก่อนนะฮะ โอเค ของที่เราจะเตรียมนะก็มีนี่ครับ แครอทนะฮะ เอ้ย ของที่เราจะเตรียมก็คือต้องมีรั้วนะฮะ oak fence นะฮะ วิธีทำนะก็คือต้องใช้ stick นะฮะ วางแบบนี้นะฮะ อ่า แบบนี้นะฮะ ซึ่งอาจจะมีบางคนที่ลืมไปนะฮะ เพราะว่าในสมัยก่อนนะฮะ ฮะ เราก็จะวาง stick เป็นสามฐานคูณสูงสามคูณสองนะฮะ นะฮะ อันนี้ก็สาม อันนี้ก็สองนะฮะ แต่แต่เขาเปลี่ยนใหม่แล้วนะ เพื่อให้มันใช้สำหรับไม้หลากได้หลากสีนะฮะ ก็เลยต้อง มาเป็นแบบนี้แทนนะ ซึ่งมันอาจจะเปลืองนะ แต่ก็ยอมลงทุนไปนะครับ อ่า ต่อไปก็เป็นเอ่อที่จับนะฮะ เชือกนะฮะ สำหรับใครที่ไม่สะดวกแครอทนะฮะ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือผมนะ เพราะว่ามันค่อนข้างจะจับยากนะฮะ อ่า แบบนี้ฮะ เชือก อ่า อันเดียวไม่พอหรอกฮะ สามมาเลยแล้วกันนะฮะ ส่วนไอ้สีเขียวๆนี้ก็คือ slime ball นะฮะ ก็ได้มาจากการตี slime นะ ไอตัวสี่เหลี่ยมใหญ่ๆที่เคยตีนะฮะ มันจะเกิดขึ้น ใน biome อันนี้นะครับ อ่า ฟังเพลงกันนะฮะ อันนี้ก็เปิดเป็นเซิร์ฟนะฮะ ใครอยาก ใครอยากเล่นด้วยก็ Garena นะฮะ ทุกวัน ทุกวัน เอ่อ ทุก ฮะ อันนี้ก็คือ ก็คือให้ อ่า นี่ฮะ เดี๋ยวนะ อันนี้ก็น้อง น้องอยู่เข้ามาสร้างทางนะฮะ อันนี้ก็คือ slime นะฮะ ไอตัวที่เราตีแล้วได้บอลนะ อู้ อือหือ ทำกับฉันไว้เยอะ อย่าคิดจะมาแหย่ เกิด มันเกิดจะจะเลยอะ โอเค ทำไมผมคิดถึงจะมาเลือกทำฟาร์มหมูก่อน เพราะว่าหมูมันเยอะนะฮะ โอเคนะครับ อ่า เอาเอามาทำไมเนี่ย โอเคนะฮะ อ่า เราก็หาหมูก่อน ไหนวะ แล้วผมกะว่าจะทำฟาร์มแถวๆไอ้ slime farm นะฮะ โอเค อันนี้ก็หมูนะฮะ วิธีการล่อก็คือเราใช้แครอทนะฮะ อ่า แล้วก็ข้อควรระวังของการใช้เอ่อพวกอาหารในการล่อนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวใช้เชือกก่อน อ่า การใช้อาหารในการล่อนะฮะ ก็คือเรา เราห้ามห่างจากหมูในระยะ เอ่อห้าบล็อกนะฮะ ไม่งั้นหมูมันจะรับสายตานะ ก็คือเนี่ยฮะ หมูอันนี้ก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะฮะ อ่า แต่อันนี้ผมมีเชือกนะ ก็ มาแล้ว โอ้ เสียงเพลงดังไป โอเค ห้าสิบพอ มานี่เร็วลูกนะฮะ ซึ่งก็จะใช้หลายๆตัวเลยนะครับ ซึ่งในการเดินแบบนี้ก็ค่อยๆเดินนะฮะ ไม่งั้นหมูมันอาจจะ เอ่อ หลุดไปได้นะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างจะอ่อนแอนะฮะ ไม่ใช่ มันค่อนข้างจะยังไงเดีย มันเชือกมันค่อนข้างจะกากนะฮะ อ่า กดอีกตัว มานี่เร็วลูก มานี่เร็วหมูน้อย Come here stay away stay อ่ะ โอ้ กระต่ายเดี๋ยวค่อยฮะ ขอทำฟาร์มหมูก่อนนะฮะ ทำไมผมถึงอยากทำฟาร์มหมูก่อน เพราะว่าผมจะได้เอาเนื้อหมูมากินนะครับ กำ ผิดแล้ว <laughs> ไม่ถูกแล้วอ่ะ มัน มันผิดตรงไหนฮะ เดี๋ยวเราเสียง โห เสียงยังดังเลย ในฝั่ง ในฝั่งคนแคชนะฮะ เสียง อ้าว ฝนตก โอ้ ขออนุญาตปิดฝนนะครับ เพราะว่าค่อนข้างจะเป็นอุปสรรคต่อการ เอ่อ แคช เอ้ย ต่อการสอนนะฮะ อันนี้ผมก็ใช้คำสั่งจากเซิร์ฟเวอร์เลยนะฮะ โอเค ฮะ ที่ผมทำไปเพราะผมมีก็มีเหตุผลครับ นะ สำหรับคนที่อาจจะคิดว่า เอ้ย พี่โกงหรือเปล่า จริงๆผมก็ไม่มีเหตุผล นะฮะ เพราะว่าผมก็อยากให้แบบการแคสเนี่ยมันอยากแบบ เสียงไมค์แบบเนี้ย เออ ผมก็อยากให้เสียงมันดีนะฮะ ทุกคนฟังแล้วไม่มีคนบ่นนะครับ ผมก็อยากให้มันเป็นแบบเนี้ยนะ แต่ทำไงได้ก็ อ้าว กระต่ายนะฮะ ทำไงได้นะครับ ก็ได้แค่ประมาณนี้นะครับ ทีนี้ผมกะว่าจะเอาไว้แถวๆนู้นนะฮะ มานี่เร็ว หมูน้อย อะ เสียงห่วยแตกฮะ กามอีอีจูบูจูบูนะฮะ เดี๋ยวปีหน้าผมก็อาจน่าจะอัพเน็ตแล้วล่ะ เป็น สิบสาม เมกนะฮะ คือไอเน็ตดาวน์โหลดนี่ผม ผมไม่เคยสนใจนะฮะ อ่ะ เราก็จะสร้างฟาร์มตรงนี้ครับ มันโล่งดี ไอเน็ต เน็ต เอ่อ อัพโหลด ผมไม่เคย เอ้ย ดาวน์โหลด ผมไม่เคยสนใจ ผมสนใจอัพโหลดฮะ อ่ะ แล้วเราก็วาง fence ตรงนี้หนึ่งอันนะ แล้วเราก็คลิกขวาที่มันฮะ อ่า แล้วหมูทั้งสามตัวมันก็จะถูกกักไว้ตรงนี้นะฮะ โอเค แล้วเราก็จะ ไม่ใช่เรา แล้วผม กำพูดเหมือนมีหลายคน แล้วผมก็จะไปลากมาอีกนะฮะ อ่า อีกสองตัวนะครับ อีกสองตัวมันนี่สิ โอ้ย มันนี่แล้วลูก มันนี่เร็ว อุ้ย โอ้โห ขนลุกเลย ขนนี่ลุกเลย เสียง เอ่อ แอมบูเลนซ์ ปิด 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 โอ้ย ไปเปิดไว้ตอนไหนวะ คือเปิด เปิดไว้ก็ดีนะครับ เพราะว่ามันจะรู้สึก รู้สึกดี รู้สึก เออ รู้สึกดี รู้สึกดีไงวะ เยี่ยวแท็บเล็ตนะฮะ นะ อาจจะมีฮีโร่บายโผล่มาก็ได้ อ่ะ ไม่ใช่ นะฮะ อ่า ก็ประมาณนี้นะครับ วาง fence อีกอันแล้วก็คลิกขวา อ่า แล้วเราก็เหลือ fence อันหนึ่งนะครับ โอเค หลังจากนั้นก็ให้เรา เอ่อ เคลียร์พื้นที่นะฮะ เอาหญ้าออกให้หมด อ่า ทำไมผมถึงไม่สร้าง วัดเดอะ เอาออก เอาออก โอ้โห ดูลกหูลกตา เอ่อ กรรมนะฮะ อย่างนี้นะฮะ การ generate การ generate map ใน Minecraft นะฮะ มันเป็นอย่างนี้แหละฮะ มันค่อนข้างจะออกแนวกวนๆ นั่นแหละครับ โอเคนะ พอเราทำเสร็จนะฮะ เราก็หาพื้นที่นะฮะ ผมกะว่าจะทำใหญ่ๆเลย โอเคนะฮะ แล้วก็ให้เราวางเฟนซ์นะฮะ รอบเป็น เอ่อ เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะ โอเค วาง วาง วางไปเลยฮะ ไม่ต้องกลัวนะฮะ ผิดตรงไหนค่อยมาแก้ทีหลังนะครับ อ่า ปึ๊บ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  ปึ๊บปึ๊บ อ่า แล้วเราก็มาด้านนี้บ้าง ปึ๊บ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  อ้าวกำ นะฮะ แล้วเราก็ เอ่อ ผมลืมบอกไปนะว่าให้เราเตรียมไม้มาเยอะๆนะครับ เผื่อว่าเฟ้นไม่พอนะฮะ ก็เราก็จะได้ทำการคราฟมันนะครับ โอเค ตึ๊บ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  อ่า ให้ตรงกับด้านนู้น โอ้ย จะเลอ อ่า แล้วเราก็วางไป อ่า คำถามก็คือ แล้ว แล้วเราจะเข้าออกยังไงฮะ ให้ทุบออกสักหนึ่งอันนะฮะ แล้วก็ อ่า มี มีโต๊ะคราฟอีกทำสดเลยแล้วกัน เอา เอา <laughs> no อ่ะ วางไว้ตรงนี้หนึ่งแล้วกัน นะ นะครับ อ่า ก็วิธีทำรั้วนะ ก็ทำแบบนี้นะครับ อ่า คล้ายๆเฟนนั่นแหละ นะ แต่ว่าอันนี้แบบมาเนี่ยฮะ ก็ได้ fence gate นะฮะ ซึ่งเมื่อก่อน fence gate ค่อนข้าง เอ้ย มันก็ เออ มันค่อนข้างจะเปลืองกว่า กว่า fence ธรรมดานะ fence ไอ ไอนี้ฮะ แต่ แต่ณปัจจุบันนะฮะ มันเปลืองน้อยกว่าซะแล้วนะ โอเค แล้วเราก็เอาออก นะครับ อ่า อันนะ แล้วก็ เออ เอาออกนะ แล้วก็ต่อไปนะ ให้เราผสมพันธุ์กันนะ ให้เรานี่ ให้มันกินกันนะฮะ มันจะได้แค่อย่างละคู่เท่านั้น อ่ะ เอา เอาไปกินไป อ่ะ แล้วมันก็จะออก เออ หมูน้อยตาเหล่มานะครับ อืม หัวนี่ใหญ่เท่าพ่อกับแม่เลยนะฮะ เออ สัตว์ใน Minecraft นะฮะ ไม่มี เรียกว่าอะไรอะ ไม่มีเพศนะฮะ เพื่อบางคนแบบ เฮ้ย อันนี้ อันนี้เพศ เพศอะไรวะ สักพักมา สักพัก อันนี้อาจจะเพศผู้ก็ได้นะฮะ อ่า โอเค สรุปว่าไม่ใช่นะฮะ อันนี้ก็ไก่นะฮะ ก็อันนี้ก็ประมาณนี้นะสำหรับฟาร์มนะฮะ นี่ เอ้ย ถ่ายเร็วไปไหมวะ เดี๋ยว โอเคนะฮะ เมื่อเนื่องจากเมื่อกี้หลุดนะฮะ โอเค เออ ไหนๆก็คลิปมันสั้นแล้วนะ คลิปน่าจะสั้นนะ โอเค ก็มาอธิบายเพิ่มเติมกันดีกว่านะฮะ สำหรับฟาร์ม เออหมูนะฮะ ก็ข้อดีของฟาร์มหมูก็ โอเค เรามาพูดข้อดีมันบ้างนะฮะ อ่า มันน่าจะมีแต่ข้อดีแหละ เออ ข้อดีก็คือมันก็จะมีหมูให้เราฆ่าแล้วก็ผลิตนะ เอาได้ potato มาเฉยเลยนะฮะ แต่ข้อเสียก็คือเราอาจจะต้องมาดูแลมันบ่อยๆนะฮะ เพราะว่าบางทีมันอาจจะหลุดมาได้ในจำนวนแบบหมูแบบเวลามันมีเยอะเกินไปนะครับ ก็ควรปักไฟไม่ให้ซอมบงซอมบี้เกิดด้วยนะฮะ อาจจะเป็นภาระในภายภาคหน้าด้วยนะครับ นะครับผม อ่ะ เฮ้ย กินสดเลยแล้วกัน นะครับ โอเค ก็สำหรับใครที่มีคำถามอะไรเกี่ยวกับ อ่า เกี่ยวกับ ไอ้เนี่ย อะไรวะ เกี่ยวกับฟาร์มนะฮะ ก็สามารถถามได้นะ ก็คลิปนี้อาจจะสั้นไปหน่อยนะฮะ แต่เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะพยายามทำให้มัน เอ่อ ยาวขึ้นนะครับ อ่ะ สวัสดีไก่ วันนี้เจ้าเป็นไรอ่ะ มานี่สิแจ้ อ่ะ ไม่ใช่ เรียก เรียกผมว่าคุกคุก เฮ้ย มานี่สิ เออ ผมมาแล้วครับ ผมมาแล้ว ผมมาแล้ว ผมวิ่งมาแล้ว วิ่งมาแล้ว สรุปว่านายเป็นกิเป็ดหรือนายเป็นไก่ ผม ผมเป็นไก่ครับ ผมออกไข่เนี่ยฮะ เออ งั้นฉันขอฟันนายเพื่อดูเนื้อได้ไหม เออ พูดอย่างนั้นได้ไงอ่ะ ผมงงหมดเลยนะ ถ้าพูดอย่างนั้นน่ะ ผมก็อ้าว นั่น นั่นเพื่อนนายเปล่าล่ะ อ๋อ ไม่น่าใช่ครับ อ่า ดูสิครับ ผมไม่หันไปมองไหนเลย ผมมองแต่เจ้านาย ก้มหน้าก้มลงไปหมดเลย ก็เอาเป็นว่าสำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กับ Subscribe กันด้วยนะครับ ใช่ไหม ใช่ไหมกุ๊กไก่ อ่า ใช่ครับ อ่า เจ้านาย โอเคนะ ก็อย่าลืมกดไลค์กับ Subscribe กันด้วยนะครับ อ้าว นี่แกเป็นใครเนี่ย เออ ผม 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 ผมเป็นใครยังไม่รู้แต่ที่รู้ว่าผมเป็นไก่ฮะ เออ อันนี้ผมก็ไม่รู้ครับเจ้านาย เออ งั้นก็ งั้นก็จบเลยแล้วกันนะฮะ ก็สำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กับ Subscribe กันด้วยนะ มีอะไรก็คอมเมนต์นะฮะ นะฮะ ก็พูดลาเขาสิ กุ๊กไก่ ฮะ อันนี้ก็ตั้งชื่อให้เลยแล้วกันฮะ ชื่อว่า เออ งง งงนะฮะ ฮะ กุ๊กไก่นะฮะ อ่า ก็ขอขอบคุณที่รับชมด้วยนะครับ ก็ขอขอบคุณที่รับชมด้วยนะ ทำไมต้องพูดตามกันด้วยวะเนี่ย อ่า ผมก็ไม่รู้ครับ แกพูดตามฉันทำไมเนี่ย เฮ้ย ฉันไม่ได้พูดตามแก เออ เออ นั่นแหละ นะฮะ ทำไมแก ทำไมแกเสียงเหมือนฉันเลย ผมก็ไม่รู้ครับ โอ้ เสียงใหญ่ไปหน่อย โอเคนะ ก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย วู้ฮู้ นะฮะ เออ ไก่สองตัวนี้ก็อาจจะไม่ได้เจอกันในคลิปหน้า <laughs> หน้านะครับ อ่ะ ทำไมเจ้านายพูดอย่างนั้นแหละ อ้า ไม่ใช่ละ โอเคนะ ก็สำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กับทุย <laughs> ลิ้นพัน ก็อย่าลืมกดกดไลค์กับ subscribe กันด้วยนะฮะ มีอะไรก็คอมเมนต์นะฮะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย วู้
ไปไปต่อ